โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวไฟแบงค์ชาวลิซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคน เหนื่อยคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับคือทุกคนจำวันเกิดดิวได้ใช่ไหมครับที่ผมเนี่ยให้ตังค์ดิวเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับทุกคนและจากนั้นนะผมไม่เคยเช็คธนาคารของดิวเลยว่าเหลือตังค์เท่าไหร่อะไรยังไงการใช้เงินของน้องเราเป็นยังไงนะครับทุกคนก็ระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยถ้ามันหายไปค่อนข้างเยอะเนี่ยผมจะต้องถามเลยว่าเป็นอันนี้ให้ใครอันนี้ให้ใครทุกคนพอเข้าใจไหมครับผมก็จะด่าน้องสาวผมนะเพราะว่าผมจริงๆผมก็ไม่เข้าไม่อยากเข้าไปยุ่งในจุดๆนั้นหรอกแต่ว่าเราก็เป็นพี่ชายเนาะเราให้เงินไปก็อยากให้น้องเนี่ยบริหารเงินให้มันเป็นเหมือนเรานะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาดิวกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปเรียกดิวเลยนะครับทุกคน พี่ มานี่หน่อย <laughs> ออกมานี่
อย่าไม่ต้องเข้ามา
ออกมานี่ อะไรออกมานี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีอะไร
มันไม่มีอะไรมันไม่มันไม่มีมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรพี่คิง
ทำไมมันมีอะไร มันมีอะไร แล้วซินไปไหน
ไปกับพี่นัท
ไปทำอะไร
ไม่รู้ ไป
มึงแต่งตัวไปไหนมึงแต่งตัวไปไหนกันอีก
อะไรมันเป็นชุดธรรมดา
แล้วมึงจะแต่งตัวไปเที่ยวไหนทุกวันเล่นบอร์ดทุกวันเลยเนาะ
ไอ้ก็คนมันจะผอมแล้วไงอะไรนี่มันชุดอยู่บ้าน
ไอ้ไอ้เปียกไอ้เปียกทักหาพี่ประจำเลยเนี่ยพี่คิงดิวไปเล่นบอร์ดไปหาผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยวอะไร
ไปเล่นบอร์ดทุกวันเลยเนาะ
เนี่ยพอหนูอยู่บ้านเอาแต่กินก็บ่นว่ามึงมันอ้วนเป็นหมูอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วมันอ้วนจริงไหม
ไม่อ้วน เอวค่ะ
แล้วนมอ่ะ
ไม่มี
อ่ะดิวรู้ไหมว่าพี่อยากกินอะไรไอ้เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวถามก่อน
ถามเกลียดคำนี้จังจะโดนยิงคำถาม
เอาไม่พี่พี่พี่ถามว่าตอนเนี้ยเขาเขางอกันยังเพราะพี่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่แทบไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่บ้านเลย
อ๋อ ง้อเหมือนจะคุยกันแล้วแต่ว่าพี่หลังเขาก็ตึงๆอ่ะคนมันโกรธอะเนาะ
แล้วเขาคุยกันว่าไงอ่ะอย่างเช่นเอาได้ยินเขาคุยกันไหมว่าว่าก็พี่พี่ก็อยากให้หลังมันกลับมาทุกคนเขาอยากให้หลังมันกลับมาแต่เขาคุยกันดีแล้วใช่ไหม
ได้ยินอะได้ยิน เขาก็ประมาณว่า ก็ดีอะเหมือนแบบดีดีกว่าตอนแรกอะแต่ก็ไม่ได้ดีแบบดีสุดอะ
ยังไงมันดีกว่าตอนแรก
ก็ เหมือน
เขาหายโกรธกันยังเอาแค่นั้นแหละ
คำพูดพี่หลังก็ดูตึงๆอยู่นะแต่หนูก็ไม่รู้หรอกแต่หนูเห็นเขาคุยกันทั้งวันเหมือนเดิมแล้วอะ ก็ยัง
ก็น่าจะหายโกรธแล้วแหละนะ
ก็ยังจะคอกันอยู่เหมือนเดิม
โอเคทุกคนครับฝากไปบอกหลังด้วยนะครับว่าให้
กลับมาได้แล้ว
รีบกลับมาได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องวันนี้รู้ไหมพี่อันเนี้ยพี่ทำคลิปอะไรหนูจำเงินที่พี่เคยให้หนูไปได้ไหมเท่าไหร่ที่หนูที่พี่ให้หนูวันเกิดอะ
<laughs> ล้านหนึ่ง
แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือเยอะอยู่
เหลือเยอะอยู่อะไรเหลือเยอะอยู่อะไรดิวเอาไปทำอะไรหมด
เหลือเยอะอยู่ทำอะไรหมดอะไรหนูบอกว่าเหลือเยอะอยู่ยังไม่
ฟังนะทุกคนคือดิวอ่ะเขาจะมีเงินเดือนของเขาก็คือคนละครึ่งกับช่องนัดช่องนัดเขาจะได้เดือนหนึ่งเก้าหมื่นก็คือเขามีกินประมาณเดือนหนึ่งสี่ห้าหมื่นแต่ก็ผมไม่เข้าใจว่าขอผมทุกวันเหมือนกันไม่รู้ว่าตังค์หายไปไหนหมด
มันไม่ได้หาย
ตังค์หายไปไหนหมดอ่ะงั้นเอางี้เอามานี่
ไอ้
เอามานี่
พี่คิงอย่าทำแบบนี้อีกแล้ว
เอามานี่ไม่ได้อันนี้อ่ะเอามานี่ อย่าอย่าดิว
<laughs> เอ้ย
ไหนไหนดูไม่ไม่ใช่
เอ๊ะขอดีดีดิขอดีดี
อ่ะพี่ขอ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 อ่ะ มีตังค์เท่าไหร่นะ
ไม่มีตังค์แล้ว
อ่านี่ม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 านี่อ่า
ล้อเล่นล้อเล่น
รหัสอะไรครับ
วันเกิดหนู
ไม่รู้จำไม่ได้
โอเคงั้นไม่ต้องไม่ต้องเข้าละ
เอ้ยจะเอางี้มันเกิดวันอะไร
สิบเจ็ด
อ่าสิบเจ็ดเพราะเดือนอะไร กูก็ไม่รู้อ่าเดือนอะไร
มีนาไง
มีนาเดือนอะไร
โอ้ ศูนย์สาม
พศ
ปีเกิดหนูอะ อันนี้หนูพูดแบบพูดบ่อยมากอะ
พี่เกิดอะไร เราเรียกพี่เกิดอะไรพี่ไม่ใช่เปี๊ยกนี่พี่ไม่ได้รู้ทุกอย่างนี่
แบบพี่ชีก็ต้องรู้ดิปีเกิดหนูหนูอายุสิบห้า
สี่สี่แปด แน่โอเคโอ้โห เฮ้ยแต่แต่ไม่ใช่โอ้โหไม่ได้มาดูมาดูมานี่ครับดูครับผมให้ไว้ครับ เหลือเท่าไหร่
เจ็ดแสน
เหลือเจ็ดแสนเอาพี่พี่ถามก่อนว่าเอาไปทำอะไรสามแสนอ่ะพี่ให้พูดก่อนเดี๋ยวพี่ให้พูดก่อนเดี๋ยวพี่ไปดูในในรายการโอนอยู่แล้ว เออพี่ให้พูดก่อน
ก็ค่ากินข้าวแต่ละวันไงแล้วก็
ใครเก้าอย่าพูดคุณมีคุณมีของคุณคุณรับงานอีกใต้คอมเมนต์อีกได้ได้ข่าวใต้คอมเมนต์หนึ่งโพสต์หนึ่งสองหมื่นนี่
ใช่ ใช่ ก็เดือน ก็ก็ก็ให้แม่แสนหนึ่งใช่ไหมให้พ่อแสนหนึ่งแล้วก็แต่ละเดือนที่ได้เงินเดือนมาก็ให้แม่อีกเป็นเดือนเป็นเดือนอะ
อืม
เหมือนให้เงินเดือนแม่อีกทีหนึ่งอะ
เออ
ก็เหลือเท่านั้นแหละแต่หนูไม่ได้ใช้
อ่ะไม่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 เดี๋ยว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 
อะไรอี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก
อดิวให้แม่เท่าไหร่แสนหนึ่งจากล้านหนึ่งเหลือเก้าเก้าแสนให้พ่ออีกแสนหนึ่งแปดแสนแล้วหายไปไหนอีกแสนหนึ่ง
ไม่ก็แต่ละเดือนก็ก็ให้แม่ไงก็ให้แต่ละเดือนเป็นเงินเดือนอีก
ดิวของหนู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 ถ้าหนูจะรับงานจริงๆหนูได้เดือนเป็นแสนอยู่แล้วหนูจะมาเอาอะไรตรงนี้เดี๋ยวนะ
อย่าเข้าประวัติดีก็มันประวัติก็มีแต่โอนเล็กๆน้อยๆข้าวอาหารตามสั่ง
อ่ะ โอเคอันนี้ชื่อแม่อันนี้โอเค ไหนชื่อพ่อโอนโอนให้พ่อก่อนนะโอนให้แม่เหรอ อ่านี่ชื่อพ่อ เฮ้ย เดี๋ยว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  ชื่ออันนี้ของใครไอ้ณัฐพัฒน์สร้อยพวงมาเนี่ยชื่อใคร ฮะดิวแล้วโอนไปทำไมตั้งแปดหมื่นณัฐพัฒน์สร้อยพวงมานี่ไอ้เปียกเดือนที่แล้ววันที่สิบเก้าเนี่ยฮะแปดหมื่นบาทโอนแม่มาทำไม
เปียกยืม
ไอ้เปียกมันยืมทำไมอ่ะ
เขาบอกเขาช็อตอ่ะ
แล้วทำไมหนูไม่บอกพี่
เขาบอกเขาบอกไม่ให้บอกพี่
ไอ้เปียกอยู่ไหนไม่ยังไม่กลับมาเนาะ
กลัว
ใช่
เขาไม่กล้ายืมพี่อ่ะ
แล้วมันยืมไม่ทำอะไร
เขาบอกว่าจะเอายืมไปซื้อ X Max พี่เปียกบอกว่ามันจะได้แล้วแต่ว่าเงิน YouTube มันช้าเขาก็เลยยืมก่อน
เนี่ยเห็นไหมไอ้เปียกเป็นไงล่ะแต่ก่อนมึงไม่เคยเก็บตังค์แล้วมึงอยากมาเก็บช่วงนี้แล้วสุดท้ายเป็นไงแล้วไอ้เปียกบอกว่าจะโอนคืนตอนไหนเนี่ย
ต้นเดือนหน้า
มันไม่ได้อะไรไอ้เปียกมึงเนี่ยเห็นไหม ผมโทรหาเปียกเลย นี่
ครับ
ฮัลโหล
ได้ครับ
มึงยืมตังค์ดิวไปทำไมมึงรีบตื่นเลยมึงตื่นมาคุยกับกู
ฮะ
มึงหาอะไรมึงหาอะไร
ผมผมยืมแค่เป็นหมื่นเองพี่ผมช็อตช็อตจริงพี่
แล้วทำไมมึงไม่ยืมกูมึงไปยืมดิวทำไมทำไมมึงไม่ไม่มึงไม่มายืมกู
ผมเกรงใจไง
แล้วทำไมถึงช็อตเห็นไหมมึงไปสั่ง X-Max ไว้สองเดือนแล้วพอสองเดือนนั้นมึงไม่เก็บตังค์ซื้อ
ผมใช้หลายอย่างเลยพี่
แล้วสุดท้ายเป็นไงกูกูไม่ต้องเอาเดือมั้งรถเนี่ย
เอาครับ
นะเดี๋ยวดิวนั่งเขาดิวอยู่ข้างๆกูเนี่ยแต่ดิวไม่ได้บอกกูหรอกนะกูตรวจโทรศัพท์ดิว
เดี๋ยวผมคืนให้ก็ได้พี่ผมแค่แบบ
กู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 ไม่ได้ว่าว่าว่าจะคืนให้ไม่คืนแต่ทำไมเป็นไงอ่ะเงินเดือนมึงกี่บาทเปียกเงินเดือนมึงขั้นต่ำกูตีให้แบบขั้นต่ำแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องขยันเลยห้าหกหมื่น
ช็อตเฉยๆไง โอ้โห
มึงโอ้โหอะไรมึงโอ้โหอะไร
เปล่าเปล่าเออเปล่าครับพี่
แล้ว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 อย่างนี้มึงจะเลี้ยงน้องกูได้ไหมนี่ในอนาคตเนี่ย
เรียกได้ครับ
เลี้ยงด้วยอะไรมาม่าเหรอ
แล้วเออมันก็ กินได้ทุกอย่างครับผมถ้าถ้าถ้าคนเรารักกันจริงอ่ะ
กูรู้ว่ารักกันจริงกูรู้
แค่นั้นแหละ เออแต่เดี๋ยวผมคืนก็ได้พี่
คืนวันไหนเนี่ยมึงลองรับปากกูที่คืนวันไหนถ้าถ้าถ้ากูไม่ทำคลิปตรวจตังในบัญชีดิวเนี่ยกูไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามึงยืมดิวก็ไม่ยอมบอกกู
ไม่ผมผมผมก็ไม่กล้ายืมพี่ไงเพราะว่าเออพี่ก็บอกว่า ทำคลิปยังไงไม่มีตังค์
ถูกต้องกูก็จะพูดคำนั้นว่าและกูก็จะไม่ให้ยืมด้วยเพราะอะไรคลิปช่องมึงมึงไปดูช่องใหญ่หลายๆช่องนะกูไม่หักกับมึงสักบาทนอนฟรีกินข้าวบ้านฟรีไม่ได้เก็บค่าบ้านเงิน
แต่
YouTube ก็ไม่หักเปอร์เซ็นต์สักเปอร์เซ็นต์มึงเก็บตังค์แค่นี้ไม่ได้เหรอเปียกฮะ
เก็บได้ครับพี่
หรือจะให้กูหักสักสามสามสิบเปอร์เซ็นต์กูว่านะเปียกกูว่ามึงควรไม่มึงมึงไม่ควรจะจะเก็บเงินเองแล้วเอางี้ไหมมึงเดี๋ยวมึงทำคลิปคือเดี๋ยวกูจะบอกเองว่าอาทิตย์หนึ่งลงสามคลิปแล้วมึงเอาเงินเดือนไปเดือนสามหมื่นจากนั้นกูเก็บไว้เก็บไว้ให้มึงกูก็ไม่เอาหรอกเก็บไว้ให้มึงเผื่อมึงโต
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ผมไม่พอแต่รถครับพี่ไม่เอาไม่เอา
อืมสมองก็ยังคิดแต่เรื่องรถอยู่เหมือนเดิมนะ
สมองมึงเอออันนี้ดิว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 เขาถามมึงแล้วนะมึงจะคิดแต่งรถเหรอไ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 อโง่ฮะ
เอ้ามันมีคันใหม่แล้วมันก็ต้องคันแต่งคันใหม่ดิครับคันเก่าก็จะจอดไว้สิ
โอเค
แต่งคันใหม่สิ
อืม โอเค งั้นงั้นกูให้เวลามึงแค่เดือนเดียวสิ้นเดือนนี้มึงต้องคืนดิว
ได้ครับพี่
จะมึงมึงมึงมีคืนเหรอฮะ
มีครับ
แล้ว X X และ
ค่อยๆเก็บค่อยๆเลย
X Max กูรู้ว่าอยากได้กูรู้ว่าอยากได้ X Max อะแล้วทำไมมึงถึงรีบซื้อขนาดนั้นเปียก
ผมเห็นพวกพี่ปามีไงเขามีไงมีบ้างผมก็อยากมีบ้างไงโซเยอร์มันเสียหน้าได้อยู่แล้วไงพี่
มันไม่เกี่ยวเปียกมึงมีตังค์แล้วมึงค่อยซื้อสิ
มันมันก็เหมือนไอ้แปดพี่อะ
นั่นไงเปียก
ต้องวนมาเหมือนเดิม
เปียก เดี๋ยวอีมึงอยู่ใกล้ๆตีนกูหน่อยนะ
แต่แปดที่มือสองอะผมมือหนึ่ง
มือสองโอเคช่างมันโอเคไม่เป็นไรเอางี้เปียกกูให้มึงเลือกเอาสมมติถ้าให้กูกูให้มึงเลือกนะเงินสองแสนกับรถไอ้ X Max มึงเงินสามแสนกับรถ X X Max มึงเอาไหน
เอาเองแบบไม่ต้องถามนะเอาเองแบบ
อืม มัน
ผมอยากได้จริง
คันปาก
ชอบด้วย
ดีโอเคผมไม่คุยกับมันแล้วดูดิ มันยังห่วงรถอยู่อีกแล้วไหนบอกมันมันมันเบาลงแล้ว
เขาคุยกับหนูว่าขอ X-Max คันสุดท้ายแล้วจะแบบไม่เอาแล้ว
แล้วดิวรู้ไหมว่า X-Max อ่ะค่าแต่งอ่ะมันแพงมากเลยนะใช่ปะ
ใช่อะไรแต่งโคตรแพง
รู้ไหมมันต้องหมดอีกหลักแสนไอ้เปี๊ยกต้องโดนหมดอีกหลักแสนแน่นอน
ก็หนูบ่นจนหนูขี้เกียจบ่นแล้วพี่ได้ให้หนูพูดไงเขาไม่ยอมฟังใครขนาดพี่เขายังไม่ฟังเลย
อืม
แล้วหนูพูดอะไรให้ฟัง
ไม่ดิวดิวก็ต้องบอกดิ
บอกแล้วแต่เขาก็แบบเขาก็
ดิวไม่อยากสร้างอนาคตที่ดีอ่ะสมมติว่าหนูเก็บกันตังถ้าหนูเก็บตังกันตั้งแต่ตอนเนี้ยหนูมียิ่งกว่าพี่อีกตอนนี้สมมติถ้าหนูอายุยี่สิบสี่เท่าพี่เนี่ยหนูมียิ่งกว่าพี่อีกนะถ้าหนูเก็บตั้งแต่อายุสิบหกกันเนี่ยเข้าใจไหม
หนูว่าเก็บ <laughs> พี่เปี๊ยกอะมันไม่เก็บหนูก็เลยคิดว่าจะเอาตังค์พี่เปี๊ยกมาไว้ที่หนูแล้วถ้าอยากทำอะไรก็ไปเบิกเอา
เออเป็นความคิดที่ดี
อันนี้เคยคุยกับพี่เปี๊ยกไว้แล้วเปี๊ยกก็บอกว่า
ก็บอกดีบอกเลยเริ่มเริ่มเดือนหน้าเลยเริ่มเดือนหน้าเลยตังช่อง YouTube อะมันได้เดือนประมาณหก หกเจ็ดหมื่นแต่ก็บอกว่าตัง YouTube อะหนูขอเก็บไว้แต่ไอ้พวกรับใต้คอมเมนต์อะให้มันเอาตังไว้ใช้คือเก็บตรงนี้แม่งไว้เลย
ตังค์ที่เขาหาเองอะก็คือเอาไว้ตรงนั้นแหละแต่ว่า YouTube อะไว้กับหนูแล้วถ้าอยากแต่งหรือว่าเบิกไปทำอะไรก็ก็ต้องผ่านหนูอีกทีนึงอะ
เออนี่แหละบ้านนี้ผู้หญิงเป็นใหญ่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็คือโอนให้พ่อให้แม่ คนละแสนเอาไปแต่ว่าโอนให้เปี๊ยกโอ้โหไอ้เปี๊ยกคงน่าจะ เท่าพ่อเท่าแม่แหละเนาะโอนให้แปดหมื่นน้อยกว่านิดเดียวเอง
ไม่ก็ ก็ก็มั่นใจอยู่ว่าเขาอะจะคืนได้แต่ว่าแค่แบบไม่ไม่ไม่ได้อะไรตรงนี้ไงเขาคืนอะเขาคืนอยู่แล้วแต่ว่าแค่แบบไม่อยากให้เขาแต่งแล้วเขาบอกคันสุดท้ายไงก็เลย
มันแพงเลยนะไอ้แม็กบอกแค่นี้แหละบอกไปคุยกับมันเอาเองนะเนี่ยหนูไปคุยกับมันเอาเองเลยมันมันมันแพงนะ X-Max มันต้องหลักสองสามแสนเลยนะมันแต่งจริงๆได้ไอ้บ้าไอ้เปี๊ยกมันบ้าด้วยมีตังค์อะไรใส่รถหมดนะหนูบอยคุยเลยตั้งแต่เดือนเนี่ยบอกเดือนหน้าเนี่ยเก็บตังค์ยูทูบเข้าเข้าบัญชีหนูเลยคุยกับพี่อาร์ตเลยก็ได้บอกตังค์เก็บตังค์บัญชีไอ้ตังค์ยูทูบเนี่ยโอนให้บัญชีหนูอย่างเดียวบัญชีหนูอย่างเดียว
ดีละ
<laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ดิวก็เหลือเจ็ดแสนนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปบอกหลังด้วยบอกว่ารีบกลับมาได้แล้วนะครับว่าทุกคนเขาคิดถึงนะครับโอเคต้องบอกว่าไอ้ไอ้เขาต้องพูดอย่างนี้ว่าไอ้จ๊อบทำงานอยู่ข้างล่างบ้านหลัง อ่ะไอ้หลังกลับไปอ่ะได้กลิ่นอะไรบ้างไหม
ไม่อะ โล่งจมูกขึ้นเยอะ
<laughs> โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ